โยสวัสดีครับ เราก็มาเจอกัน อันนี้เป็นเฮีย5แยก ข้างนอกนี่เป็นขี้หูแฉะนะครับ แซะแล้วก็งัดได้เลยครับขี้หูก็หลุดออกมาแล้ว เป็นขี้หูแฉะ คราวที่แล้วรู้สึกว่าขี้หูด้านในเอาออกได้หมดแล้วนะครับ เย่ขี้หูแฉะ ถ้าเป็นอย่างนี้บ่อยๆสบายครับเพราะว่าขี้หูจะแคะง่ายๆ ไม่ได้มีขี้หูอะไรแน่นๆ นานๆก็จะมีแน่น ทีนะครับ นอกนั้นไม่แน่นก็สบายสบาย yes นี่ไง เราจะ ขูดด้านบนด้วยนะด้านบนก็มี ด้านล่างด้านข้างขวาด้านข้างซ้าย ขูดไปหมดแล้วตอนนี้เราก็มาขูดด้านบนกัน ดูเหมือนด้านบนขูดแป๊บเดียวก็หมด หมดไหมหมดอ่ะ หลังจากใช้อันนี้ขูด จนคิดว่าหมดแล้ว เรามาลงรายละเอียดด้วยอันนี้ครับ เราก็เริ่มจากด้านบนก่อนก็ยังใช้อันเดิมนะครับ เราก็เริ่มไปที่ตรงกลาง ตรงกลางก็เก็บเล็กเก็บน้อยครับ นี่ไงออกมาแล้วเก็บเล็กเก็บน้อย เพราะว่ามันจะมีบางชิ้นที่ไม่สามารถอันใหญ่ไม่สามารถที่จะเอาออกมาได้นะครับเพราะว่า มันไม่ได้บางจนแบบ แซะออกมาได้ เดี๋ยวผมจะแซะ ด้านข้างโอ้ยเดี๋ยวก่อนเช็ดก่อน แซะด้านข้างยังมีไหม พอเข้าไปตรงกลางก็ต้องใช้อันเล็กลงนะครับ และถ้า มันเป็นมุมที่บังคับเราก็ต้องใช้อันเล็กกว่านี้นะครับ แต่ถ้ามันเหนียวแน่นและแข็งก็ต้องใช้สีเขียว สีอันนี้คือสีขาวอันนี้คือสีเขียวเห็นไหม จนอันใหญ่ไม่มีสีอันเล็กสุดก็คือสีน้ำเงินอันนี้เล็กสุด โอเค มา ตอนนี้เรามาเริ่มกันต่อที่ด้านล่างด้านบนซ้าย ด้านบนกับด้านซ้ายหมดแล้วนะครับตอนนี้เหลือด้านล่าง ด้านล่าง ออกมาอีกชิ้นโอ้โหเยอะเหมือนกันเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ บนแผ่นกระดาษนี่เยอะมาก ต้องบอกก่อนว่าเยอะเดี๋ยวกันนะคะ ขอมุมแสงก่อน ขยับไปขยับมามุมแสงหาย โอเค ผมได้มุมแสงแล้วเอ๊ะมุมกล้องมันจะเข้าได้ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรมุมกล้องไว้ก่อนแล้วกันนะครับขอมุมแสงแค่ก่อน เพราะยังไงเราก็ไม่มีอีตัวกล้องมาโครที่จะไปถ่ายข้างใน ไว้ถูกวันที่หนึ่งเมื่อไหร่เดี๋ยวจะลงทุนแบบซื้อแบบหมอมาแคะโชว์ให้ดูเลย ว่ะว่าแต่ไอหมอหรือว่าเมืองจีนเนี่ยเขา ใช้กล้องมาโครมาโคตรเท่เลยแล้วไปคีบไม้เห็นเลยอะ แต่ไอเครื่องคีบอย่างนั้นอะ ผมจะพูดไงดีมันไม่ได้สะอาดอะมันแค่คีบอะแต่อย่างตัวผมเนี่ยมันแซะแล้วไปถึง ตัวผนังหูเลยถ้าใครเคยดูแรกๆเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าไอ้ที่คีบนะมันไม่ได้สะอาดสุดท้ายมันก็ต้องใช้น้ำยาละลายแล้วก็ใช้สำลีทำความสะอาดออกมานะครับเพียงแต่ว่าตอนคีบมันโชว์ให้เห็นแล้วมันก็น่าดูเฉยๆอะ แต่ถ้าทักษะฝีมือจริงๆเนี่ยผมว่าผมสู้เขาได้นะด้วยเครื่องมือแค่เนี้ย ส่วนไอ้มุมกล้องเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราสู้เขาไม่ได้หรอกครับ แล้วตอนนี้ผมก็ตัดใจเรื่องที่จะซื้อไอ้อุปกรณ์พวกนั้นแหละที่จะถ่ายวิดีโอเนี่ยนะ เพราะว่าไม่มีตังค์ครับ ผมต้องเอาตังค์ไป ให้คุณลูกเนี่ยเตรียมตัวไปเรียนที่ออสเตรเลียก่อน ก็แต่ก็ย้ำกับคุณลูกไปเรียบร้อยแล้วครับว่า เงินนี้จะเป็นเงินก้อนสุดท้ายในการลงทุนชีวิตให้เขานะครับ เพราะว่าถ้าผมกับเมียตายไปเนี่ยก็คือเขาจะได้อยู่ได้ด้วยตัวเองอ๋อโอ้ ผมมีปัญหานิดนึงว่ะ ผมเห็นแล้วเดี๋ยวก่อนนะเพื่อนๆเห็นปะ มันมีก้อนหนึ่งเว้ย ใช่ไหมวะ ออกมาละนิดเดียวเองแหมนึกว่าก้อนใหญ่ ทำซะตกอกตกใจแต่มันก็มีอีกก้อนหนึ่งอะ เห็นกันไหมเนี่ย ก้อนนิดเดียวครับเดี๋ยวผมจะเอายีนี่คีบออกมาโชว์ให้ดูนะ ก้อนไม่ได้ใหญ่นะครับ นิดเดียว แต่มันก็ชวนรำคาญ โยจบนี่ไงครับ จบแล้วครับ ทั้งนอกทั้งใน ตรงแก้วหูไม่มีนะครับ โอ้ มีข้างนอกนี่ลืมเลยข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นไขมันนะครับเดี๋ยวผมขูดให้เพื่อนๆดูก่อน เห็นไหมครับข้างนอกเป็นไขขาวๆอย่างนี้เลยครับพออยู่ข้างนอกเนี่ยเป็นไขมันอ่ะ พออยู่ข้างในกลายเป็นขี้หูมันก็จะมีอยู่ประมาณเนี้ย ทุกคนส่วนใหญ่จะมีมากมีน้อยไม่เท่ากันนะครับ แต่ใครที่มีไอ้ร่องหูแล้วก็เหลือบข้างนอกที่เป็นซอกเล็กๆอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็ร้อยทั้งร้อยอะครับก็จะมี ไขมันอย่างเงี้ยติดอยู่ อ๋อแต่พวกผู้หญิงจะไม่ค่อยมีนะแปลกมากเลยเพราะผู้หญิงมันจะไม่มีหูเป็นร่องเป็นเหลือบอย่างเงี้ยนะส่วนใหญ่มันจะเป็น ถึงจะหูเล็กนะแต่มันไม่มีซ้อนๆอย่างเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่ที่ผมแคะส่วนใหญ่ไม่มีนะครับผู้หญิงไม่มีไอ้ขี้หูที่อยู่ข้างนอกแบบนี้ ผมจะใส่น้ำยาที่จะ ล้างหูให้เฮียแต่ผมไม่ใส่เยอะนะครับ เพราะว่าเฮียไม่ได้ชอบเราแค่จะเอาไปละลายข้างนอกเฉยๆให้มันรู้สึกสะอาดแต่จริงๆอ่ะตอนเนี้ย มันก็สะอาดหมดแล้วครับณตรงเนี้ยณตอนเนี้ยมันสะอาดไปละ เพียงแต่ว่าแค่เราทำให้มันรู้สึกสะอาดเพิ่มขึ้นเท่านั้นน่ะ เพราะว่าเคยเอาน้ำยาเนี่ยไปถึงแก้วหูผลปรากฏว่า เมาหัว ตัว ลูกค้าบางคนเนี่ยพอใส่น้ำยาเข้าไปเยอะเมาหัวได้ว่ะ ส่วนลูกค้าผมอีกคนก็คือไอ้เจ้าเด็กม.กรุงเทพไอ้นั่นแปลกกว่าเพื่อน ไอ้นั่นชอบ ไอ้อะไรนะชอบใช้ไฮโดรเจนว่ะมันขอให้ผมใช้ไฮโดรเจนมันชอบตอนเดือดปุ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 ด ผมก็เลยต้องเอาไฮโดรเจนเนี่ยผสมกับไอ้น้ำเกลือแล้วก็ให้มันเดือดแค่พอดีอะครับ ก็ตามใจลูกค้าแต่ว่าผมบอกเขาว่าจริงๆเนี่ยถ้าทำบ่อยมันอันตรายนะ แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าครับว่าจะชอบแบบไหน อันนั้นเราไม่รู้จะทำไง มันเป็น สไตล์รสนิยมส่วนตัวกันโอเค ตอนนี้ ปลายสำลีผมเนี่ยอยู่แค่ตรงกลางนะครับไม่ได้เข้าไปถึงข้างในสุด และม้วนขมวดเป็นปมแล้วก็ทำความสะอาดตรงกลางกับรอบนอก เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าสีเหลืองเนี่ยก็คือสีขี้หูเหมือนตอนที่เราขูดออกมาเป๊ะๆและตอนนี้บอกได้เลยสะอาดมากเนี่ยครับ เห็นความแตกต่างไหมสีเหลืองกับสีขาวโอเคจบ เราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนสีเหลืองหมดนะครับ ถ้าหมดความชื้นหมดอะไรหมดเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็คือสะอาดนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปข้างนู้นละ ก็เครื่องมือตกเล็กน้อยไม่ใช่เครื่องมือครับน้ำยาล้าง ดีนะขวดหนา ถ้าขวดบางนี่ตกแตกแน่แหละ นึกถึงสมัยก่อน ใครเคยกินโสมเกาหลีตังกุยจับมากที่แบบดีด เปาะละแก้วแตกแล้วก็ดื่มเข้าไปเลยเงี้ยโอ้โหสมัยนั้นนะมีแบบเนี้ย เด็กสมัยนี้คงไม่เคยเห็นแล้วมั้งครับ เพราะว่าถ้าจะเคยเห็นนี่ก็คือต้อง อายุรุ่นผมเนี่ย40-50อาจจะเคยเห็นนะครับ เพราะตอนนั้นมันเป็นยุคปลายๆตอนหลังไอ้โสมเกาหลีตังกุยจับที่ว่านี่ก็เลิกขายกันไปแล้วนะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยไอ้พวกโสมพวกเนี้ย โสม นิโพวิตันดีกระทิงแดงหรือว่าไอ้คาราบาวหรืออะไร ฉลามที่ออกมาเนี่ยพูดได้อย่างเดียวเลยครับพวกนี้ ก็แค่ต้องการคาเฟอีนเนี่ยไปกระตุ้นหัวใจให้ทำงานแบบเต้นเร็วขึ้นปกติเนี่ยหัวใจมันเต้นเร็วตอนที่ออกกำลังกายใช่ไหมแต่พอเรากินพวกนี้ไปหัวใจมันก็เต้นเร็วขึ้นแต่โดยไม่ต้องออกกำลังกายเลือดมันก็จะไปสูบฉีดดีอะไรประมาณนั้นน่ะ ซึ่งมันทำให้เกิดการตื่นตัว แต่ว่าบางประเทศนี่เขากำหนดค่าคาเฟอีนไว้เลยนะครับ อย่างเมืองไทยเนี่ยกำหนดค่าคาเฟอีนจริงๆเนี่ยก็ยังเยอะกว่าเมืองนอกฉะนั้น พอไอ้เครื่องดื่มชูกำลังของเราเนี่ยมันไปดังเมืองนอกเนี่ยก็จะถูก กำหนดค่าคาเฟอีนไว้ชัดเจนนะครับแต่ว่าที่เมืองนอกเขาก็จะเอาไปผสมกับ พวกเครื่องดื่มในบาร์ในอะไรแล้วทำเป็นค็อกเทลแล้วก็ดื่มผสมไปอย่างนั้น ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจรสนิยมฝรั่งอ่ะ แต่ก็ถือว่าคนที่บริโภคพวกนี้ ก็คือคนกลุ่มเดียวกันคือชอบแบบเนี้ย ชอบและเชื่อว่ากินเข้าไปแล้วดีต่อร่างกาย ซึ่งผมถือว่าอ่ะมันคิดว่าดีก็ดีอ่ะแต่จริงๆมันก็เท่านั้นนะครับ มันสู้ธรรมชาติที่เกิดจากการออกกำลังกายแล้วเลือดสูบฉีดไม่ได้นะครับ จริงๆแค่ขยับ แข้งขยับขาขยับปีก แขนนะครับวงแขนน่ะแล้วทำให้ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันปั๊มแล้วทำงานได้เลือดลมก็จะเดินสะดวกครับ ตอนนี้เราน่าจะไม่มีปัญหาแล้วเราจะไปฝั่งนู้นกันแล้วนะครับตอนนี้ขี้หูตรงนี้ก็สบายแล้ว ไม่มีเหลืองไม่มีอะไรแล้วนะครับ แล้วก็ทุกอย่างก็สะอาดถ้าสะอาดอย่างนี้เราไปกันฝั่งนู้นดีกว่าไปครับไปฝั่งนู้นกันโยเรากลับมาข้างขวากัน ข้างขวานี่จากที่มองดูด้วยตาเปล่าแล้ว ก็เหมือนข้างโน้นเลยครับ เราก็จะใช้อันใหญ่แซะขี้หูง่ายๆออกมาก่อน โอเค มันไม่แฉะเหมือนข้างนู้นเว้ยเฮ้ย แฉะน้อยกว่า มันแฉะน้อยกว่าครับผมต้องเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วนะครับ เริ่มต้นที่สีขาวดีกว่าโอเค ก็สีขาวผมแซะไปด้านซ้ายก่อนเพราะเห็นด้านซ้ายชัดมาก แซะ นี่ออกมาแล้วเห็นไหมเห็น ก็แซะขี้หูด้านซ้ายออกมาได้ ก็ยังด้านซ้ายอยู่นะครับยังคงด้านซ้ายอยู่ โอ้แม่ ด้านซ้ายต่อเนื่องไปถึงตรงกลางหูนะครับ เป็นแผ่นนิดนึง เดี๋ยวเราจะใช้ครีมคีบนะครับ ครีมคีบเราก็เล็งดู โอเค ครีมคีบเอาอีบ้าดันขาดตอนอีก ออกมาได้ครับ ก็ใหญ่พอสมควรแต่ดูให้ดีนะมันมี2ชิ้นนะครับเพราะเมื่อกี้มันขาดตอนแล้วผมขี้เกียจเอามาป้ายอีกผมก็เลยหนีบมันต่อเลยเพราะว่ากลัวมันจะหดตัวเข้าไป โอเค บางจังหวะจะเห็นว่าถึงแม้จะคีบออกมาแล้วทำไมผมยังกลับไปคีบอีกเนี่ย เพราะว่ากลัวว่าไอ้ที่มันขาดตอนมันจะหดไปแนบกับเนื้อแล้วมันไม่มีจังหวะก็เลยต้อง คีบทับกันเพราะว่าพอคีบเสร็จเนี่ยมันเหนียวยังไงมันก็ต้องติดฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วเราก็ดูว่าเอาช่วงฝั่งที่ไม่ติดแล้วไปคีบอีกทีได้อะครับ โอเค อันนี้เป็นเทคนิคส่วนบุคคล อันนี้ก็เป็นโอเค ขี้หูที่ จากด้านล่าง ต่อเข้าไปตรงกลางนะครับแต่ไม่เยอะนะเดี๋ยวเราจะดึงออกมาให้เพื่อนๆดูกัน ก็ดูกันนะเห็นไหมเห็นไหม ไม่เล็กไม่ใหญ่ ดูได้ดูดีครับ วันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรยากนะครับ แต่ตอนนี้ผม มีปัญหากับอีคลิปเก่าๆแล้วผมพยายามจะรวมแล้วก็จะต้องลบไฟล์ภาพทิ้งนะครับเพราะว่า ด้วยตัว memory ผมเนี่ยมันกำลังจะเต็มอีกแล้ว สรุปเนี่ยมันมีเกือบ 20,000 กว่าจิกผมกำลังเริ่มลบไดที่ผมลบแรกเลยนะครับก็คือได B ซึ่งได B เนี่ยผมเพิ่งซื้อมาแล้วใส่ไปในเครื่อง 4,000 จิกตอนนี้กลายเป็นว่ามันเหลือพื้นที่อยู่ ตอนแรกมันเหลือพื้นที่อยู่ประมาณ300กว่าจิก แล้วผมก็ไล่ลบไอ้วิดีโอที่เราไปเก็บมันไว้แล้วก็เอามารวมๆแล้วก็เอาไปลงแล้วก็ลบทิ้งลงแล้วก็ลบทิ้งเนี่ย ต่อไปเนี่ยผมก็อาจจะต้องใช้วิธีที่ว่า ตั้งชื่อคลิปใหม่อะไรใหม่ซึ่งบางทีเนี่ย ผมบอกตรงว่าบางทีผมไม่ได้ทำประวัติไอ้ลูกค้าไว้ใช่ไหมบางคนก็เลยมั่วไปหมดแล้วบางคนก็ ไปรวมกับคนอื่นไงเพราะว่าผมจะเอาที่มัน แค่พอดีพอดีไปลงเฉยๆอ่ะ โอเคโอเค เฮ้เห็นไหม ขี้หูก็ออกมาได้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เหลืออีกนิดเดียว ไม่น่ามีอะไรละ ข้างบนไม่มีทางขวาไม่มีด้านล่างไม่มี ทุกอย่างหมดแล้วนะครับสะอาดโล่งแล้วครับ ไม่มีอะไรแล้ว ตอนนี้ผมก็จะใช้น้ำยาล้างนะครับเหมือนเดิมเลยครับ มันก็ต้องล้างแต่อีข้างนอกเนี่ยครับ เดี๋ยวก็จะขูดอีตรงด้านรอบนอกด้วย ใส่น้ำยาไปนิดเดียวนะครับคนอื่นเนี่ยผม อัดเข้าไปเต็มหูนะครับแต่อันเนี้ยผมจะใช้แค่เศษ1/4ของน้ำยาที่เคยใช้นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาเกาข้างนอก รอบนอกเล่นแล้วก็ไปแค่ตรงกลางนะครับ อ๋อเดี๋ยวพอเราไอ้ตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาเกาอย่างนี้ด้วย ก็เอาน้ำยามาขูดตรงนี้เลยนะครับน้ำยามันติดไอ้ตรงนี้อยู่ขูด มันมี เส้นผมด้วยเห็นไหมเห็นขาวๆนี่ไหมขาวๆเนี่ย ก็คืออีข้างนอกเนี่ยแหละครับ เสร็จแล้วเราก็ยังถูอยู่เดี๋ยวผมจะมาถูอีตรงนี้ด้วย อีตรงนี้ ฝั่งนี้จะมีน้อยฝั่งนู้นนะครับเพราะว่าไอ้ตรงนี้ไม่ใช่เป็นตัวไอ้ช่วงแคบหรือว่าเล็กอะไรนะครับ ก็เลยมีหูคนเราเนี่ยมันไม่เท่ากันนะผมก็งงเหมือนกันไม่รู้ บางทีหูเดียวกันอ่ะ <laughs> ไม่มีอีกคนหนึ่งกับผู้หญิงอ่ะ หูเล็ก ข้างหนึ่งเฉียงข้างหนึ่งไม่เฉียงอ่ะก็แปลกดีอ่ะ อันนั้นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นพยาบาลหรือเปล่า แต่แกก็ไม่มาอีกเลยนะ โดนแฟนหลอกให้มาแคะแต่มันก็แคะแล้วแกก็โล่งนะแล้วก็สะอาดแต่ว่า แกก็บอกโอ้ยมีไม่มาแล้วเพราะว่ากลัว ความกลัวแกเนี่ยมือแบบเย็นเฉียบเลยอะไรประมาณนะโอ้แล้วผมก็เพิ่งได้ข่าวว่าแกกำลังจะแต่งงานเร็วๆนี้นะ เดี๋ยวงานแต่งแกเนี่ยไม่รู้ว่าจะมาจ้างผมไปถ่ายรูปไหม แต่แฟนแกเนี่ยก็เป็นพวกช่างถ่ายรูปเนี่ยแหละครับ ถ้าไปเนี่ย คงไม่ได้ค่าจ้างนะครับ ไปแค่ถ่ายให้เหมือนกับ <coughs> มันอยู่กลุ่มช่างภาพเหมือนกันแล้วก็ <coughs> แถมเป็นลูกค้าตัดผมด้วยก็ไม่รู้จะได้เงินกันยังไง แต่รอดูทางนู้นก่อนถ้าทางนู้นเขาขอให้ไป ช่วยงาน ฟรีๆก็ไม่เป็นไรเพราะมันอยู่ในเขตเทศบาลขี่รถไม่ถึง10 นาทีก็ถึงนะครับงานเนี้ย พออยู่ถ้ามันอยู่ในเมืองเชียงรายไม่เกิน15 นาทีครับทุกโรงแรมมาไปถึงหมดนะจากบ้านผมอะ และโรงแรมที่มันดังๆมันก็อยู่ระยะขี่รถ15 นาทีโอ้ถ้ามอไซค์นี่ไม่ถึง10 นาทีครับเพราะรถถ้าเป็นรถเก๋งนี่มันก็จะไปนานหน่อยอ่ะ ก็ ดูเหมือนข้างนี้จะมีขี้หูน้อยกว่าข้างนู้นนะครับแต่ก็มีนะครับ เพราะว่าไอ้เหลืองๆจะมีน้อยกว่านะครับแต่ว่ามันเป็นแผ่นไงมันเป็นแผ่น แล้วเป็นยวงเดียวดู ดูเห็นปะ เหลืองขาวโอเค เราก็จะเป็นครั้งที่สองนะเราค่อยๆแคะไป ช่วงนี้อาจจะมี ไอ้แคะหูน้อยหน่อย เพราะว่า ด้วยลูกค้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เชียงรายเนี่ยก็น่าจะเหมือนทุกที่หรือเปล่าเรื่องฝุ่น PM เนี่ยซึ่งภาคกลางไม่รู้ฝุ่น PM เกิดจากอะไรนะครับ แต่ทางเหนือเนี่ยเกิดจากการเผาป่าซะเป็นส่วนใหญ่งานก่อสร้างหรือไซต์งานเนี่ย มีผลน้อยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีผลอะไรมากครับการเจริญ เติบโตหรือการสร้างเมืองในเชียงรายเนี่ยก็ยังมีไปเรื่อยๆนะครับ คือผมบอกได้เลยนะตราบใดที่ยังมีคนเกิด ทุกวันทุกนาทีบนโลกใบนี้นะ งานก่อสร้างเนี่ยที่อยู่อาศัยเนี่ย มีขึ้นตลอดนะครับ โครงสร้างของอาคารที่จะใช้เป็นบ้าน เป็นที่ทำงานเป็นโรงงานเป็นห้างประสบสินค้าเป็นโรงแรมหรือเป็นอะไรเนี่ย ที่จะประกอบธุรกิจเนี่ยนะครับ จะถูกสร้างกันตลอดนะครับ ทั่วโลกก็ยังสร้างกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้ไอ้ตัวนี้เป็นฝุ่นที่เกิดจากการสร้างแต่ไอ้ฝุ่น PM ที่หนักหนาสาหัสทางภาคเหนือเนี่ยกลับเป็นเรื่องของการเผาป่านะครับ ซึ่งเผาป่าเนี่ยผมก็ไปรู้ว่าอ๋อมันเป็นเรื่องพอเผาเสร็จเนี่ยมันจะได้ไอ้สารดำๆเหมือนเถ้าถ่านไอ้เถ้าถ่านพวกนี้แหละครับ มันเป็นแร่ธาตุที่เขาใช้กับเป็นปุ๋ยของดินเกี่ยวกับโพแทสเซียม มันมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียมนะถ้าผมจำไม่ผิดโพแทสเซียมนี่ไอ้พวกถ่านอย่างเงี้ยใครเคยไปซื้อแล้วมีถ่านดำๆอะไรนะเขาจะใช้กับพวกไม้ผลหรือไม้ที่หัวอยู่ในดินหรือเปล่า หรือว่าอยู่เหมือนข้าวโพดเนี่ยเขาก็ จะได้ตัวนั้นไปเขาก็เลยเผากันแล้วเวลาจะปลูกเขาก็ไปเพิ่มแค่ไนโตรเจนกับฟอสฟอรัสหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งการเผาเนี่ยมันจะช่วยในการทำไร่เกี่ยวกับข้าวโพดได้ดีกว่าจะต้องเอาดินไปพรวนนะครับ พอดินไปพรวนเนี่ยมันพูดจริงอะมันต้นทุนมันสูงในการที่จะใช้รถไปไถอย่างนั้น สู้เผาไปทีเดียวปุ๊บแล้วก็ เอาไปวางหว่านเมล็ดเสร็จแล้วก็รอมันขึ้นเนี่ยมันจะสะดวกและเร็วกว่าแล้วตอนนั้นเขาก็จะต้องใช้ปุ๋ยพวกยูเรียปุ๋ยวิทยาศาสตร์อะไรเข้าไปในตามสูตรที่เขาจะใช้กับ ข้าวโพดเนี่ยครับไม่งั้นมันจะมีอีปุ๋ยตากระเตาะมาหรอ <laughs> จะพูดไปก็ไม่ได้ค่าไอ้นั่น ค่าสปอนเซอร์ผมก็เลยเรียกมันเป็นปุ๋ยตากระเตาะ ตอนนี้เราจะล้าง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 มันอยู่อย่างนี้นะ จริงๆหลายๆเรื่องเนี่ยในที่เราสงสัยเนี่ยนะครับ ถ้าเรารับฟัง แล้วดูด้วยใจเป็นกลางก่อนเสร็จแล้วก็คิด พอคิดเสร็จเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเอ๊ะ ทุกเรื่องทุก ราวที่เราอยากรู้เนี่ย สามารถหาความจริงได้ทั้งหมดเลยครับใน Google ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อมูลข่าวสารทางกีฬาการเมือง สังคมเทคโนโลยีเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นข่าวอะไรนะครับมันจะมีข่าวทั้งข่าวจริงและก็ข่าวปลอม ข่าวที่เข้าข้างและข่าวที่ไม่เข้าข้าง ข่าวที่จะนำเสนอความเป็นจริงเนี่ยคนจะดูน้อยมากเลยครับเพราะว่า ส่วนใหญ่คนชอบไปดูข่าวที่ตัวเองต้องการเสพ นึกภาพออกไหมถ้าคุณชอบดูหนังดูซีรีส์คุณก็ไปดูหนังดูซีรีส์อย่างเดียวเลย รู้สึกว่าดูแล้วมันติดแล้วมันสนุกแล้วมันได้รายละเอียดสูงคุณก็นั่งดูซีรีส์ไป แต่คุณบอกโอ๊ยถ้ามันมีซีรีส์อย่างเงี้ยมันเป็นแบบเดิมๆซ้ำๆเนี่ยคือถ้าคนชอบรายละเอียดสูงเนี่ยก็จะไปดูซีรีส์จีน ก็เป็นซีรีส์แบบสมัยโบราณย้อนยุคอะไรประมาณเนี้ย ส่วนคนที่บอกว่าอยากให้มันกระชับแล้วเนื้อเรื่องแล้วก็เขาคงเรื่องเนี่ยให้มันแบบ ตื่นเต้นกว่านี้แล้วการตัดต่อการอะไรดีปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไปดูซีรีส์เกาหลี ส่วนคนที่บอกว่าไอ้แบบไม่ชอบงั้นแล้วก็ชอบดูแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆก็จะมาดูไอ้ซีรีส์ไทยหนังไทยเนี่ยนะครับในช่องต่างๆที่เอาออกแข่งขันกันแต่อีกกลุ่มหนึ่งก็บอกเขาไม่ชอบดูเขามีเวลาน้อยเขาก็จะเลือกมาดูหนังเสพภาพยนตร์ เสพตามโรงไม่ได้เขาก็มาเสพตามอินเทอร์เน็ตที่เอาหนังออกไปแล้วเนี่ยแล้วก็มาดูเป็นช่วงแบบ2 ชั่วโมงแล้วก็จบเรื่องกระชับ แต่อีกกลุ่มหนึ่งบางที เบื่อไม่อยากดูอย่างนั้น เพราะว่ามันไม่ได้สร้างจินตนาการอะไรก็เลือกที่จะไปอ่านหนังสือ บางคนบอกอ่านไปอ่านมาก็ใช้สายตาเยอะก็เลยเลือกที่จะมาฟังนิยายตอนนี้อย่างผมเนี่ย ผมจะตอนนี้ช่วงเวลาเนี้ยผมมาฟังนิยายรอดูไอซีรีส์จีนกับซีรีส์เกาหลีที่ผมอยากดูเนี่ยเขายังสร้างไม่เสร็จนะครับผมรอมันเสร็จรวดเดียวแล้วผมจะดูรวดเดียว เพราะผมไม่อยากที่ว่ามาดูเป็นอาทิตย์ต่ออาทิตย์อะนึกออกไหม พอดูอาทิตย์ต่ออาทิตย์แล้วผมรู้สึกมันไม่ได้ไง ผมชอบที่มันจบแล้วพอจบแล้วผมก็ไล่ดูรวดเดียวแล้วจบเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันได้อรรถรส ตอนนี้ปลายสำลียังชื้นอยู่นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ ผมเผลอใส่ น้ำยาเยอะไปหน่อย ตอนนี้ผมก็เลยต้องไปดูดซับความชื้นจากตรงขอบแก้วหูนิดนึง แล้วด้วยหูเฮียเล็กมากผมก็เลยต้อง ทำปลายสำลีเรียวเล็กมากเลยนะครับให้เข้าไปด้านใน แล้วก็ค่อยๆแหย่เข้าไปนะครับตอนนี้ถึงขอบแก้วหูแล้ว ถึงแล้ว โอเค ตอนนี้หมดแล้วครับสำลีความชื้นหมด เดี๋ยวดูขี้หูตรงนี้นะ นี่ ไม่ใช่ขี้หูไขมันข้างนอกเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม ออกสิวะ นี่ไงอย่าให้เราไขหน้าสิเห็นไหม ก็ไขมันก็ออกมาแล้ว เราก็ยังจะเน้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราทำปลายให้เล็กลงอีก ปลายเล็กลงอีกแล้วนะครับตอนนี้เราก็ โซนในเหมือนเดิมเลยขอบแก้วหูล้วนๆโอเค ตรงกลางได้แก้วหูได้ จบไม่มีความชื้นอะไรแล้วครับทุกอย่างจบ ตอนนี้เราก็จะจบคลิปนี้กันด้วย เท่านี้แต่ก่อนจะจบคลิปช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เมมให้กำลังใจกันด้วยเรามาดูขี้หูรวมๆกัน ลมพัดแอร์ก็แรงๆอ่ะกระพือไปหมด โอเคเห็นไหมเห็นไหม พวกขี้หูเยอะมากเลย บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ